โอ้ย ดู อืม The Emperor โอ้ คุณได้ The Emperor นะคะ The Emperor นี่คือ คนที่ คนที่เกิดมาเพื่อมีอำนาจ มีบุญบารมี มีวาสนา เป็นคนที่สามารถ control ผู้คนให้อยู่ใน เขาเรียกอะไรนะ ให้อยู่ใน การควบคุมของคุณอะอย่างสมมุติว่า เป็นคนเกิดมาพร้อมมีบุญบุญบารมีอำนาจอะไรบางอย่างนะคะในตัว แต่คุณอาจจะสมมติว่าคุณบอกว่าไม่ใช่หรอก คือทุกวันนี้ก็เป็นพนักงาน เป็นลูกน้อง เป็นลูกจ้างนะคะ หรือว่าทำงานอิสระก็แล้วแต่ แต่ในตัวของคุณน่ะสามารถคุมคนได้นะ ถ้าถ้าคุณได้เลื่อนตำแหน่งหรืออะไร คุณมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ ถ้าไม่ใช่คนที่ อยู่ในตำแหน่งหรือเลเวลที่สูงๆ คุณจะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร เหมือน บารมีของคุณมันไม่ได้ มันไม่ได้เล็กๆอ่ะ ต่อให้คุณทำอาชีพอะไรก็ตาม ถึงคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรก็ตาม จะมีคนที่ยกย่องให้เกียรติ respect คุณ ก็คือการเคารพ นะคะ ในบุคลิก ในความคิด ในความสามารถของตัวคุณ เออ เป็นประมาณนั้นนะคะ The Emperor นะ แล้วก็คุณ คุณมีวิสัยทัศน์ คุณมีศักยภาพพอที่จะ control ผู้คน หมายถึงว่า สมมติว่าคุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า หรือเป็น manager หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ในสายงานที่คุณทำ ลูกน้องหรือบริวารน่ะจะเชื่อฟังคุณ แล้วก็คุณจะเป็นคนที่ควบคุม control พวกเขาได้ ได้ด้วยนะ คือบางคนเนี่ยได้เป็นหัวหน้าก็จริง แต่เขาไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอะ จัดการกับลูกน้องให้เป็นระบบให้เป็นระเบียบได้ แต่คุณมีมี power ตรงนั้นติดตัวมานะคะ อืม นี่คือข้อดีของ Emperor นะ ข้อเสียเขาเยอะ <laughs> เราจะไม่พูดถึงนะคะ ข้อเสียเขาเยอะ เเขาจะดูเป็นคนที่ดูมีอำนาจนะคะ ดูเป็นคนที่วางตัวเก่ง วางตัวเป็น เป็นคนที่เข้าสังคมได้ดี เป็นคนที่วางตัวในสังคมได้ดีนะคะ สิ่งที่ติดตัวคุณมาก็คือ โอ้แปดถ้วย คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง หรือคุณอาจจะไปเกิดเติบโตที่หนึ่งแล้วก็ไปโตเออไปไปใช้ชีวิตอยู่อีกที่หนึ่ง คุณจะไม่ได้อยู่กับที่ คุณจะไม่ได้อยู่ในถิ่นฐานที่เกิดอะแปดถ้วยเห็นไหมแปดถ้วยหรือว่า eight of cups นะคะแล้วก็ seven of coin ก็คือเจ็ดเหรียญนะคะเอ่อคุณเป็นคุณพรสวรรค์ที่ติดตัวคุณมา คุณเป็นคนหัวการค้าหัวธุรกิจ คุณเป็นคนที่ชอบลงทุน คุณเป็นคนที่ชอบงานที่ที่เกี่ยวกับธุรกิจ คุณเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีเงินนะคุณจะชอบไปลงทุน คุณไม่ชอบเอาเงินเก็บไว้นะ คุณจะชอบทำโน่นทำนี่ คุณจะชอบคิด สมมติว่าคุณมีธุรกิจหนึ่งแล้วเนี่ย คุณก็อยากจะลงทุนเพิ่มในธุรกิจอื่น ๆ ที่ที่เห็นผลกำไรในอนาคตอะไรเงี้ย คุณชอบต่อยอดธุรกิจ คุณชอบลงทุน คุณมีหัวการค้า คุณมีหัวธุรกิจติดตัวมานะ เป็นประมาณเนี้ย King of Coin เห็นไหม คุณเกิดมาพร้อมกับ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีเงินนะ อนาคตคุณจะมีนะคะ คุณจะมีตังค์นะ การมีเงินของแต่ละคนคำว่ารวยของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน คุณต้องอิงความจริงด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไพ่บอกมาว่า คุณจะประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงาน คุณจะลงทุนแล้วคุณจะร่ำรวย แต่คุณแต่คุณอะตอนนี้คุณยังแบบมีหนี้สินเยอะแยะ คุณยังอยู่ในตำแหน่ง คุณยังอายุน้อย คุณยังแบบไม่ไปถึงตรงนั้น ก็แสดงว่าอิงความจริงนะคะ อนาคตมันก็อาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นตอนแก่ อาจจะเป็นช่วงวัยกลางคนก็ได้ที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต